ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงเลยจริงๆพี่เนี่ย คนที่น่าห่วงที่สุดก็พี่เนี่ย หลงทางเก่ง ถ้าไม่มาเดี๋ยวก็ลืมอีกอะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาลืมไง เป็นเวลาหาอาหารให้น้องๆก่อน อ้าวเต็มเหรอ งั้นเดี๋ยวเอาไปให้เลยดีกว่า เรามีโรงอาหารแล้ว เดี๋ยวพี่จะกลับบ้านเดี๋ยวนี้แหละ พี่สัญญาว่าพี่จะไม่ลงแล้วถูกปะ ทุกคนไม่ต้องเรียกนะ เดี๋ยวพี่จะกลับเอง เดี๋ยวรอดูว่าพี่จะลงไหม หลงไม่หลงอีกเรื่องอะ ต้องมาดูละ พี่ว่าพี่จำทางถูกก็นี่แหละ ทางไปบ้านเรา เฮ้ยถูก มีน้องๆอยู่ ใช่แน่นอน ใช่แน่นอนค่ะ มีน้องอยู่ด้วย ใช่ค่ะ <laughs> นาเดียไม่เห็นพี่หรอ พี่ไปหาอาหารมา ค่ะ ใช่ค่ะ พี่ไปหาอาหารมา พี่ไปหาอาหารมานะ นาเดียมาเร็ว มาอยู่กับพี่นะ เดี๋ยวพี่ตอบอาหารไว้ก่อน เอาไว้ใช้นะ พี่ขออนุญาต เก็บไว้กินแค่อันเดียวพอ แล้วก็ขอกล่องยาเก็บไว้2กล่อง ประมาณเนี้ย เดี๋ยวช่วยสร้างก่อน นาเดียมาเร็ว นาเดีย พี่อยู่นี่ นาเดียคะ นาเดียแล้วก็น้องอีกคนนึงนะ อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกัน แต่อันเนี้ยนาเดีย มาเร็ว กลับบ้านกัน ตามมา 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 ทางนี้บ้าน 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 มาพักอยู่ที่บ้านก่อนมา เข้ามา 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 นี่แหละบ้าน พี่ขอสร้างช่วยน้องก่อนดีกว่า พี่ทำตัวให้เป็นประโยชน์บ้าง ช่วยน้องสร้าง อยากจะทำตัวเป็นประโยชน์ไงทุกคน ทุกทีไม่ค่อยเห็นพี่สร้างถูกปะ พี่ ใช่ค่ะ นาเดีย หลบได้เลย พี่ไปหลบแน่ อยู่ไหนวะ งงทาง อ๋อ นี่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  ลืม mark waypoint อ่ะ นาเดียเขาเลยถูกมาก เพราะนี่คือบ้าน กี้อุดหลังคาแล้วนะ พูดยังไม่ทันขาดคำมืดละ <laughs> จริงค่ะ เราต้องรีบสร้างกำแพงข้างๆแล้วแหละ เพื่อบ้านเราจะได้อยู่อาศัยอย่างปลอดภัยกันครบถ้วนแบบทุกคนเลยนะ อยู่รอดกันครบทุกคน เดี๋ยวมันจะมาละ SCP อะ เตรียมตั้งรับ ไม่ใช่ ไม่ใช่อีกหนึ่ง เออ นี่สิ ถึงถูกต้อง อุดอย่างนี้เลย เดี๋ยวพี่ไปเอามาอุดช่วยก่อน เป็นกำแพงบ้าน แล้วก็มีประตูเล็กๆพอ อุดก่อนแล้วอุด มีประตูบานเล็กๆให้ทุกคนเข้า เอาเนาะ ไปทันขัดคำน้องตุย อันนี้ขอใช้ว่าไม่ทันขัดคำได้ปะ เพราะเพียงพูดไม่ทันขัดคำว่า รีบหลบ พี่ขอเถอะนะ อย่าเพิ่งเน้นความสวยหลังคาเลย พี่อยากให้หนูรอดมากกว่าลูก เดี๋ยวพี่ไปหาสิ่งมาทำประตูก่อน พี่เรียกแล้วนะลูก รีบมา ถ้าจะมาหนูต้องรีบมาละ ถ้าจะมาก็ต้องรีบมาแล้วค่ะลูก ถ้าหนูจะมาหนูต้องรีบเข้ามา เพราะมันอันตรายมาก นี่คือความจริง อะไรเบอร์นั้น เดี๋ยวพี่เอาของไปให้น้องก่อนละกัน ไหนๆก็อยู่ใกล้ๆกันแล้ว เดี๋ยวพี่เอาของไปให้นะ น้องบอกขอ bandage ไหมใช่ไหม พี่เอา bandage มาให้ละ นี่ drop stack drop แล้วนะ เอาเลยค่ะ เอาเลย พี่เอายามาให้อ่ะ พี่เอายามาให้แล้ว ฮัลโหลลูก พี่เอายามาให้มาพันยาก่อน เอายามาให้เนี่ยพันยาก่อนลูก เอาก่อนลูก เอา พันยาก่อนเดี๋ยวตุย มาบ้านพี่ เดินทางนี้เลยตรงมาเดี๋ยวก็จะเจอเอง เดี๋ยวขอหยิบ ขยะไปก่อน ต้องได้ใช้แน่นอน บ้านคือเลิศมาก เพราะน้องนักสร้าง บ้านคือเลิศมากทุกคนขอสารภาพอย่างหนึ่งพี่แทบไม่ทำอะไรเลยแค่เอาเฟอร์นิเจอร์มาตกแต่งนิดเดียวที่เหลือน้องๆสร้างจากการหมดอะคือน้องแบบ skill การแต่งบ้าน skill การ สร้างบ้านคือคนละระดับกับพี่อะพูดได้ง่ายคือ เทพมาก คะมีอะไรหรอ ผมวางไว้ไม่ได้อ้าว อ้าว เตียง เอามาไหมเดี๋ยวพี่วางให้ งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยนะ พี่อาจจะวางไม่สวยก็เถอะแต่พี่จะลองวางให้ ตรงนี้ป่ะ แบบนี้ป่ะ เรียกแล้วจ้า คือทุกคนขอคือน้องแต่งบ้านได้เลิศมากอะลูก คือมันเวอร์วังอลังการงานสร้างมาก พี่ไม่รู้จะใช้คำไหนบรรยายแล้วล่าสุดหนึ่งอะหนึ่งคนละ พี่คนหนึ่งอะที่ไม่รู้จะใช้คำไหนบรรยายเลยอะ คือมันเลิศแบบไม่มีที่สิ้นสุดเลยจริงๆ พี่รู้สึกแอบสงสารนะเนี่ยน้องเลี้ยงตั้งนาน พี่ว่าพี่ไปหาอาหารอย่างอื่นกินดีกว่า จะได้ไม่ทำลายบ้านสวยๆที่น้องทำ <laughs> ไม่อยากทำลายบ้านสวยๆอ่ะ คือน้องทำสวยมาก เรียกหนูเรื่อยๆได้เลยค่ะแต่ว่าพี่จะตายก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ขอกินข้าวก่อนนะแป๊บนึง ขอเวลาอีกไม่นานนะคะเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วพี่จะได้เรียกเรื่อยๆ เพราะถ้าพี่ไม่มีข้าวนะพี่ตายแน่เนาะ <laughs> รับทราบค่ะ รับทราบค่ะ เดี๋ยวพี่จะเรียกเรื่อยๆเลยแหละ ขอพูดตามตรง บ้านนี้เลิศเลิศจนไม่รู้จะใช้คำไหนบรรยายแล้วทุกคน คือบ้านมันเลิศจนเกินจะบรรยายอะ เลิศเกินไปจริงๆนะไม่ได้โกหก ขอเตาอบ ได้ค่ะ อยากได้เตาอบให้บอกพี่พี่เป็นพนักงานส่งของ Delivery ค่ะ เตาอบเดี๋ยวพี่หาให้ ได้แล้วจ้า บริการส่งของมาส่งแล้วค่ะ คือบ้านเธอเลิศมากอะพี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ นาเดีย พี่ไม่ได้เห็นหนูออนตั้งนานนะเอาตรงหรือพี่ไม่ได้ออนเองพี่ถามหน่อยอันนี้คือถามเดี๋ยวตอบในคอมเมนต์เอานะคะนาเดีย คือแบบเลิศจริงไม่ได้โกหกเด้ เลิศจริงไม่ติงนางอ่ะทุกคนคือมันเลิศมากดูดิน้องทำได้ไงอ่ะ พี่พูดไม่ออก <laughs> เดี๋ยว เนี่ยดูดิตู้ก็เป็นระเบียบเตียงก็โซนน่ารักแล้วก็มีอันนี้ตกแต่งอีกแล้วไหนจะแบบบ้านโครงบ้านอ่ะด้านหน้าอาจจะดูไม่เท่าไหร่นะแต่ด้านในคือเลิศ เลิศ ต้องมีทางเข้าที่อีเกียเข้าไม่ได้ด้วยนะคะได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝากน้อง เดี๋ยวให้น้องทำ พี่ทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่ไปเอาของมาก่อน โอ้ my god พี่ต้องเอาอะไรไปอีกที่บ้านเรายังไม่มีอะไร คำตอบคือ ไม่มีคอม เดี๋ยวอันนี้ไปทำกินคีย์บอร์ดเดี๋ยวพี่ไปหยิบหน้าจอคอมมาให้แล้วกันนะ พี่เล่นได้อีกไม่นานแหละทุกคนไม่งั้นเดี๋ยว จะโดนเอานะคะดูเดี๋ยวโดนมาเงกเอานะคะทุกคน ถามว่าพี่จะโดนมาเงกจากใครตอบไม่ยากแม่พี่เอง อันนี้เหมือนแบบ พี่ว่านะอันเนี้ยเหมือนแบบพี่จะเอามาทำเป็น ได้เลยค่ะ ทุกคนพี่กลัวโดนแม่มาเงกจริงนะเนี่ยพี่กลัวจริงๆอันนี้คือสารภาพ ยังมีการบ้านที่ทำไม่ได้อยู่นะทุกคน ทุกคนพี่รู้สึกว่ามีความสุขมากเลยนะการได้เล่นเนี่ยแต่ละรอบ ว่าแต่ เราคบกันแล้วใช่ไหม4 คน มีนาเดียมีน้องนักสร้างแล้วก็มีคนนี้แล้วก็มีพี่เองครบแล้วบ้านหลังนี้อยู่กันแค่4 คน บ้านสุดเลิศคือเลิศจริงทุกคนถึงมันจะสร้างนะแต่มันคุ้มค่า รักเหมือนกันจ้า <laughs> รักนะ อยากเจอทุกคนในชีวิตจริงจังเลยแต่ก็คงเจอยากกันเนาะ พี่ happy แล้วแค่ได้เล่นกับทุกคนก็ happy จริงๆอะ อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ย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 วพี่เห็นไม่ผิดใช่ไหมมีคนวิ่งมา อันนี้คือ เฟื่องอยู่ไหม เฟื่องฟ้าใช่ไหม หมายถึงเฟื่องฟ้าอยู่ใช่ไหม อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนของเฟื่องฟ้านะแต่ไม่รู้ว่าใครนะ เฟื่องก็เป็นเพื่อนพี่ แม่ เดี๋ยวพี่ล่อออกให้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  ทุกคนหนีแล้วเดี๋ยวพี่ล่อออกไปมาเร็วมาเร็วเจ้า SCP ทางนี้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  คุณอุดไว้พอนี้อย่างเงี้ยแหละ ออกไป มานี่ เธอเลี้ยวเข้าบ้านอีกแล้วเรา พี่จะไม่ตายให้ไกลจากบ้านที่สุดนี่แหละทำได้เท่านี้และ แค่นี้น้องๆก็ปลอดภัยแล้ว45 นาที9 คิว very good งงไปเป็นไก่ตาแตกแล้วล่าสุด1 คน พบไก่ตาแตกน้องเข้าใจความหมายเหรอ ใช้จากี้ เพื่อนพากี้มาเล่นด้วย <laughs> ยังไม่ได้ถามเลยว่ากี้เป็นไงบ้างเรียนที่โรงเรียนนั้นอะ โอเคหรือเปล่าไม่รู้เลย ได้ค่ะ หอยได้เล่นแบบเดียวกับคนดัง <laughs> เราไม่ดังกี้ <laughs> เราไม่ได้ดังขนาดนั้น เอานาเดียตาย บอกว่ารอเช้าเดี๋ยวไป เดี๋ยวว่างๆเล่นกันนะกี้ ช่วงนี้การบ้านโคตรหนักเลยคนสารภาพ พี่วิได้รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ ไม่โอเคเลย พูดอยู่แมปก็เจออีกแล้ว เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน บ้านจะเปิดอาซาไม่ได้นะลูกทีหลัง สู้ๆนะน้องนักสร้าง อ่านหนังสือให้ได้ บ๊ายบาย ลาแล้ว <laughs> ไว้เจอกันวันอื่นนะ งั้นก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะ ก็พอก่อนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บายนะทุกคน